สวัสดีค่ะท่านผู้ชมพบกันอีกแล้วนะคะ วันนี้วันว่างๆนะคะ มีกล้วยบวชชีที่จะทำให้ท่านผู้ชมได้ชมกันนะคะ ซึ่งกล้วยนี่ก็ได้มาจากการไหว้ พระ ที่บ้านนะคะ เราก็ไปดูวัตถุดิบกันนะคะ ไปค่ะ
ตอนนี้เรามาดูวัตถุดิบกันนะคะ จะมีกล้วยน้ำว้า น้ำตาลทราย เกลือ ใบเตย แล้วก็กะทิผงนะคะ ซึ่งเราจะทำกะทิผงเพราะว่า ง่ายค่ะ และตอนนี้เรามาผสมนะคะ ก็คือใส่น้ำลงไป แล้วก็เอาตั้ง ตั้งไฟอะค่ะ พอน้ำอุ่นๆก็เราก็จะคนกะทิให้เข้ากับน้ำนะคะ แล้วก็จะใส่ กล้วยลงไป ได้เลยนะคะ ถ้าสมมุติว่าเราคนเรียบร้อยแล้ว เห็นไหมคะ ง่ายๆ แล้วก็ ไม่แตกมันด้วยค่ะ ถ้าเราตั้งไว้นานๆจะแตกเป็นมันขึ้นมา ตอนนี้เราใส่ใบเตยนะคะ เพื่อ การใส่ใบเตยจะทำให้มันหอม แล้วก็ มีความรู้สึกว่าชื่นใจเวลาได้ทานนะคะ นี่ค่ะ เราคนให้เข้ากันนะคะ แล้วก็สักพักหนึ่งนะคะ เราก็ จะใส่กล้วยลงไปนะคะ ค่ะ คนให้ ให้ใบเตย น้ำ กะทิ กับใบเตยเข้ากัน แล้วก็ใส่กล้วยน้ำว้าลงไปนะคะ และตอนนี้เราก็คนค่ะ ให้ ไม่ต้องคนแรงมากนะคะ เพราะว่า อ่า กล้วยจะเละนะคะ เพราะว่าเราใช้กล้วยนิ่มนะคะ ถ้ากล้วยแข็งๆ บางคนก็ชอบนะคะ บางคนก็ไม่ชอบ แต่นี่เราจะใช้กล้วยนิ่มๆ เพราะว่าจะอร่อยกว่ากล้วยแข็ง รสชาติก็จะหวานกว่านะคะ โดยที่เราจะใส่น้ำตาลน้อยๆค่ะ ไม่ใส่มาก นี่เราก็ใส่น้ำตาลลงไปเลยนะคะ ช้อนเดียวเองค่ะ ช้อน ช้อนทัพพีนะคะ แล้วก็ใส่เกลือนะคะ ซึ่งเราก็ลองชิมดูไม่ให้เค็มมากนะคะ ให้รสกลมกล่อม ถ้าขาดเกลือก็จะหวานอย่างเดียวนะคะ เดี๋ยวพอเดือด แล้วเราก็จะมี กล้วยไข่ค่ะ กล้วยไข่นี้ใส่เสริมไปเผื่อที่ใครอยากทานนะคะ เราก็ทำกล้วยบวชชีกล้วยไข่ก็อร่อยอยู่นะคะ เคยเห็นใช่ไหมคะ ของ เอส แอนด์ พี ก็มีค่ะ รอให้เดือดนะคะ แล้วเราก็ ลองชิมดูว่ารสชาติเป็นอย่างไร เราจะชอบหวานมากหรือหวานน้อยเราก็เติมได้นะคะ ถ้าหวานมากก็ลองเติมน้ำตาลไป ถ้าหวานน้อยเราก็เติมน้ำลงไปนะคะ นี่เดือดพอสมควรแล้ว เดี๋ยวให้เดือดอีกสักพักหนึ่งนะคะ เราก็ยกขึ้นทานตั้งโต๊ะได้เลยนะคะ ค่ะ ตอนนี้เราก็จะยกขึ้นตั้งโต๊ะแล้วนะคะ ปิดไฟแล้วก็ ตักใส่ ชามได้เลยค่ะ สุกแล้วนะคะ น่าทานมากเลยค่ะ นี่นะคะ เรา เอ่อ ยกขึ้นจากเตาแล้วมาตัก ค่ะ น่าทานมากเลยนะคะ เราสามารถที่จะเอาไป ทำบุญตักบาตรก็ได้นะคะ ถ้าสมมติว่า เราทำตอนช่วงเช้าๆอะค่ะ
เรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับกล้วยบวชชีซึ่ง มีทั้งกล้วยไข่และกล้วยน้ำว้านะคะทำทานกันง่ายๆค่ะสะดวกสบายไว้คลิปหน้าเราจะทำอะไรให้ท่านผู้ชมได้ชมกันคอยติดตามกันนะคะ สำหรับคลิปนี้ต้องขอลาไปก่อนพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ
จอดรถก็จะอยู่ใต้ดิน ไม่ไม่มีใครห้ามผมเลย ไม่ผมกำลังฟังว่าคุณจะไปถึงไหนเนี่ยนะ ไม่มีใครห้ามโอ้โห นั่นมันคอนโด ขอบคุณที่มากครับ อธิบายนิดนึงครับแต่ละชั้นนี่มันมีศักดิ์ศรีไหมครับว่าต่ออะไร